วันนี้จะเป็นวันที่เราจะเทพื้นลานสเก็ตของเรานะคะ แต่ว่าอุปสรรคแรกก็คือฝนตกทุกคน เนี่ยฝนตกเอาไม้มาวางไว้แล้วด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นลานสเก็ตของเรานะคะ ฝนตก เดี๋ยวเขาจะเทลงมารถมันจะสะเทือนเลยนะ เดี๋ยวคอยดู โอ้ย โอ้โห หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านของเราเอง เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะเราก็เลยคิดที่จะทำ
เฮ้ยอืม ทำอะไรดี
ทำเทปูนหน้าบ้านเพื่อที่จะเป็นลานสเก็ตไว้ให้เราอะ
ลานสเก็ตไว้ให้เราเล่น
เล่นเอง
แล้วก็เป็น private surf skate ด้วย
ใช่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีลูกค้าอย่างเงี้ย
เออ
ก็ให้ลูกค้ามาลองสเก็ตหรือว่ามาลองรองเท้าโรลเลอร์เนี่ยมาที่บ้านเราได้เลย
ใช่ เพราะเดิมทีเนี่ยบูธเป็นเป็นช่างอยู่แล้วเอ่อก็จะได้มีที่ที่ว่ามา maintenance ด้วยแล้วก็มาทดลองแล้วก็เล่นนิดหน่อย
ใช่ ใช อืม ซ่อม ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือข้างหลังเราเนี่ยก็กำลังทำอยู่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่พี่ๆทีมงานเนี่ยมาวางแบบให้เออ
ใช่วันนี้มันมันประมาณวันที่เท่าไหร่วันเนี้ย
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด
เออ
อืม สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ
ประเทศมันไม่ไหวละ
ซึ่งตอนนี้ล็อกดาวน์แล้ว
อืม
พรุ่งนี้ก็จะเริ่มแบบ เออ ไม่ได้ให้ออกไปไหนแล้ว ทีเนี้ยเราก็ห้ามรวมกลุ่มกันด้วย เราก็เลย
ใช่
อันหนึ่งก็คือทำไว้เล่นเอง
ทีมช่างนี่สั่งมาไม่เกินห้าคนเลยนะ
ใช่ พอดีเป๊ะนะคะ เออ ใช่ เราก็เลยจะทำวันนี้นะคะ
เออ
แล้วเดี๋ยวก็จะเทปูนกันเออ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราติดตามว่าลานสเก็ตของเราจะเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เราก็แค่เหมือนเทปูน แล้วก็ติดไฟนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทำทำไปทำมาผมว่าจะทำเป็นมินิคาเฟ่เล็กๆด้วย
ใช่
เพราะว่าข้าวหน้าหมูผมอร่อยมาก
เผื่อ ใช่ เผื่อใครๆสนใจนะคะ ก็คือเราเคยเปิดร้านข้าวหน้าหมูมาก่อนชื่อแฟตโตคาเฟ่นะคะก็คือขายใน
เออ เออ เออ
Grab นะ แต่ว่าเลิกขายไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดโอกาสดีได้กลับมาเจอกันเนี่ย
อืม
ก็คือจะให้เล่นสเก็ตแล้วกินข้าวหน้าหมูของบุ๊ทไปด้วย ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น ข้าวหน้าหมูย่าง
เออตกลงมาทำอะไรวะเนี่ย
ก็คือทำหลายอย่าง
เออ
<laughs> แล้วก็คือแบบว่าซ่อมอยู่ก็แวะไปผัดข้าวก่อน
เออเออ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวกลับมาซ่อมต่ออะไรอย่างเงี้ย
อีพีนี้นี่จบครบเลยไหม
เอ้ย
ไม่ใช่
อยากลองฮะ
ไม่ใช่จบจบครบว่าเราจะบอ่กว่าเราทำอะไรบ้างอย่างท้ายคลิปเลยไหม
ใช ใช่ ใช่
โอเคมันก็ต้องใช้เวลาไป
ใช่ค่ะ ก็คือวันนี้เราไปซื้อของมาเมื่อเช้าก็ไปซื้ออิฐบล็อกนะคะ
เวลาหนึ่ง
ไปซื้อปูน
ทราย
ซื้อทรายมา เออ
ใช่แล้ว
แล้วก็ซื้อเหล็กมา เหล็กก็คือได้สนับสนุนนะคะ จากร้านศรีสุขจรพาณิชย์นะคะ ก็คุณพ่อของน้องมินนี่นะคะ ที่คราวที่แล้วที่มีคลิปเปลี่ยนล้อไฟของน้องมินนี่ไปนะคะ
เออ ใช่ใช่
คุณพ่อก็
สมุนเหล็กเป็นราคาพิเศษ
สนับสนุนเป็นเหล็กมานะคะ ใช่ ราคาพิเศษนะคะ
อืม
ที่เหล็กไว้ปูพื้นเออ
อืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ
เดี๋ยวดู
ไปยังไง
ตอนนี้ก็ได้ทำการลง topside แล้วก็วาง ไวเน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นไปด้วยความลำบากนิดหน่อย
เพราะว่าฝนตก
ใช่
จากที่จะเสร็จในแบบไม่กี่วันก็ไม่เสร็จ
ก็มันมันเทไม่ได้ใช่ครับ
ใช่ อืม
ประมาณนี้แล้วก็ มีการ
พื้นที่ใหญ่กว่าเดิมกว่าที่คิดไว้
ก็เพราะว่าตอนแรกคำนวณเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยอาจจะแคบด้วยเพราะว่ามันอาจจะรกๆวัดไม่ดีไม่ได้แต่คราวนี้จะมีส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคืออยากทำเพิ่มไหนๆก็เทแล้ว
อืม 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 อืม
มันก็ต้องลดปูนมันต้องวิ่งอยู่แล้วอะเออมันก็เสริม
อืม ขยายไปอีก
พื้นที่เข้าไป
อืม
ประมาณนี้ครับ
ก็เลยกลายเป็นใหญ่มาก ตรงเนี้ยที่เห็นข้างล่างตรงเนี้ย ก็จะเป็นแบบ เป็นเฉลียงลงมา เขาเรียกว่าอะไร เป็นเฉียงลงมา ให้มันแบบ
อืม
ก็เป็นแรมได้
สูงประมาณสามสิบห้าเซนจากพื้นปกติ
เออก็
เออแต่แรมที่ว่าฝั่งเตี้ยได้ว่าเขาทำกันประมาณสี่สิบห้า
เออ
เซนติเมตรหรือห้าสิบเซนติเมตร
ก็พอได้แล้วกัน เป็นแรมแบบน้อยๆ แบบอนุบาลฝึก
เนี่ย
ฝึกหัด
ในกล้องไม่รู้มันเห็นชัดเปล่าเป็น
เนี่ยตรงนี้
mini ramp
ใช่แต่ตอนเนี้ยแมวกำลังจะอึแล้วอยู่ตรงนู้น
เนาะ
เห็นมันไหม
ใช่
เนี่ยมันขี้แล้ว มันขุดทรายขี้แล้ว
แล้วเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามอ่ะ
กลัว
ที่มันเป็นน้ำหนน่ะเดี๋ยวจะมีแรมไม้อะไรเงี้ยมาตั้งไว้ตอนจะเล่น
แบบเก็บได้
ใช่
แบบเก็บได้
เดี๋ยวมันขวางถนนเขาใครมาเนี่ยก็จะบอกไว้เลยว่าจะมี
อืม
wave ramp ในอนาคตมาเล่นกัน
อืม
ใช่แล้วก็เป็น private ในช่วงสถานการณ์โควิด เนาะ
แบบนี้
โอเคเดี๋ยวให้ดูพื้นที่ที่ว่าเตรียมไว้เห็นอย่างนี้เนี่ยเฉพาะแลนของเราอะเฉพาะแลนของเราเนี่ยข้างบนประมาณ
โอเค
ยี่สิบคูณสิบ
ยี่สิบเมตร คูณสิบเมตร
อ่าคูณสิบเมตรแต่ถ้าเกิดตี
แล้วก็ไม่รวมข้างล่างอีก
แต่ถ้าตีใช้งานจริงๆเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสัก สิบห้าคูณสิบเพราะมันต้องมีที่นั่งพักด้วย
อืม อืมอืมอืม
ใต้ร่มเลยหน้าบ้านแล้วก็เล่นวนไปวนมาแล้วก็มีข้างล่างที่เราจะพึ่งถนนเนี่ยในการเล่นหรือว่าการแบบ คาบลงมาคาบกลับไปที่เป็นแบบ
เพราะต้องต้องบอกก่อนว่าบ้านเราพอดีซอยตันนะ ก็เลยแบบว่าใช้พื้นที่ถนนได้
ใช่ เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งได้
ใช่ประมาณเนี้ยไปถึงตรงเนี้ย
อืม
เออมันก็จะแบบขึ้นขึ้นไปลงมาข้างล่างนะครับก็
อืม
ทำไปเล่นเองไม่อยากไปเล่นที่อื่นแล้วกลัวโควิดคือไอ้ที่กว้างๆใครก็ชอบเนาะ
อืมแต่จริงๆนี่ก็กว้างนะสำหรับแบบเราเล่นอะไรเงี้ยมันก็กว้างอยู่
เออ ใช่แต่ถ้าเอาแล้วแต่คนอ่ะถ้าคนน้อยก็ถือว่ากว้าง
เออ อืม แต่ถ้าคนเยอะก็อาจจะไม่ได้
ใช่ไหม แต่คนเยอะก็อาจจะอีลุงตุงนางเพราะตอนนี้ก็จะพูดไงเนี่ยจะเซตเป็น เซตเป็นคาเฟ่หรือเซตเป็น
อืม
มันมั่วตัวไปหมดแต่ก็จริงๆแล้วเรา main หลักก็คือทำให้เล่นเอง บวกกับเป็นหน้าร้านที่ว่าเราจะมาปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่
ใช่ อืม
ให้คุณลูกค้ากันนะครับ
ใช่ ตอนนี้กำลังอยากได้ไฟที่เป็นตัวอักษร outdoor นะ ถ้าเกิดใครมีก็คือติดต่อมาได้นะคะ <laughs> อยากซื้อแล้วก็ติดไฟคำว่า FATFAT นะคะ <laughs> ใครมีมาบอกด้วยนะ กำลังหาอยู่นะ อืม มาถึงจุดนี้นะคะ ก็คือ <laughs> มาซื้อทรายเองนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวเขาจะเทลงมารถมันจะสะเทือนเลยนะ เดี๋ยวคอยดู โอ้ย โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ <laughs> สองตักนะคะ นี่ซื้อมาประมาณสิบตักได้แล้ว ยังไม่เต็มที่ที่บ้านสักทีนะคะ ดู มายัง วันนี้บุญไม่ว่างก็เลยต้องมาซื้อทรายเอง ดูนะ
ครับผม เสร็จแล้ว
ใช่แล้วลานสเก็ตของเรา
โอ้โหทำมา เมื่อเช้านี้ก็เก็บของเก็บของเก็บทุกอย่างอืมเตรียมส่งคืนมาใช่กวาดพื้นล้างพื้นแถมฝนยังช่วยล้างอีก
กวาดพื้นอะไรเรียบร้อย
อืม
<laughs> ลองเล่นแล้วด้วย ลองเล่น roller แล้วนะคะ ก็คือใช้ได้เลยพื้นก็คือมี
เดี๋ยวก็วนมาเลยนะ
บางส่วนที่ตรงหน้าบ้านแม่เราก็เป็นทำเป็นพื้นขัดมันนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นพื้นธรรมดา เออ ก็คือถ้าเป็นสเก็ตเนี่ยพื้นธรรมดาก็จะดีกว่า
เลื่อนดิ
ถ้าเป็น roller คือขัดมันก็คือลื่นเลย แต่ว่าเล่นได้ด้วยกันทั้งคู่ ตอนนี้เรากำลังสั่ง ramp
ใช่ ตอนนี้มันมันมาประมาณสักอ่ะถ้าเกิดถามว่า
กำลังทำอยู่
ดังที่ตั้งใจหมายอ่ะก็น่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ก็คือมีพื้นแบบเนี้ยเออบนพื้นที่ประมาณ ยี่สิบคูณสิบ เมตรนะครับผมแต่ถ้าเกิดรวมถนนเนี่ยมี ramp mini ramp น้อยๆด้วยเนี่ยปะ
ใช่ ตรงนี้ตรงนี้
นี่ เออมี mini ramp น้อยๆด้วยคราวเนี้ยเราจะเอา
อืม
ramp อ่ะที่เป็น ramp ฝั่งสูงมาอยู่ตรงถนนนะครับผมโดยที่ว่าจะเวลาเล่นเอาลงมาแต่เวลาเลิกเล่นก็คือเก็บไปประมาณเนี้ยเนาะ
อืม เออใช่ นี่นะคะก็ ก็คือลานสเก็ตของเราเราติดไฟเสร็จแล้วบุ๊ทเป็นคนติดไฟ
ใช่แล้ว ก็ติดแบบ
เท่าที่จะทำได้
ใช่ก่อนที่ช่างจะมาจริงๆอีกทีครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ แต่คิดว่าอย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ
ตกลงเป็นลานสเก็ตหรือลานตลาดนัดเนี่ย
อืม <laughs> เพื่อนแซวบอกว่านี่ตลาดนัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ทำลานของเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแรมน้อยๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เรากำลังสั่งทำแรมอีกอันนึงอยู่
ซึ่งตอนนี้มีไว้เล่นไว้เล่นหนีโควิดเนาะ
ใช่ ไว้เล่นเองที่บ้านอืม
เออ สำหรับใครที่ยังเป็นเล่นที่อื่นอยู่ก็ระวังตัวเออเป็นห่วง
ใช่แบบ ระวังสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยนะคะ อืม
ใช่
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าของเรานะคะสำหรับลูกค้า FATFAT เนี่ยตอนนี้เรามีหน้าร้านแล้ว สมมติใครอยากจะ custom อยากจะลองบอร์ดหรือว่ายังไงเนี่ยเราเรามีให้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๊จะทำ
อืมมาซ่อม ใช่ครับ
demo ไว้นะคะ ทั้งหลายๆตัวอะไรเงี้ยชอบแบบไหนค่อยมาสั่งแบบนั้นให้มาลองเล่นก่อนได้ค่ะ
ใช่
แล้วก็ใครที่อยากมาซ่อมแซม อืม
หรือว่าปรับปรุงก็มาแวะมาได้ถามมาก่อนก็ได้ครับในเพจ
ก็
FATFAT หรือว่า YouTube ของเราพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะก็มาได้ช่วงนี้เราก็คืออยู่บ้านตลอดก็คือเย็นๆเราก็จะเจอกันได้เลยเพราะว่า
ไม่ต้องห่วงมันโซเชียลอยู่แล้วเพราะว่า
เออ distance อืม
เออร้านเราคงไม่มีใครมาแน่นเอียดอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ก็คือนัดมานะคะเราก็พยายามจะหลีกๆเวลาให้ไม่ไม่ได้มาเจอกันเยอะอะไรเงี้ยเออก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนอยากซ่อมแซมหรือว่าอยากจะส่งอะไรมาซ่อมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังยินดีนะคะยังรับอยู่แล้วก็ฝากขอบคุณทุกๆคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าอย่างเงี้ยก็คือมาลองซ่อมลอง custom แล้วก็สามารถ
อืม
test ที่ร้านของเราได้เลยลอง test ดูได้เลยก็เป็นช่วงเย็นจะสะดวกกว่าก็จะเจอไฟสวยงามแบบนี้
ใช่ แล้วก็เสาร์อาทิตย์มาได้ตลอด่ทั้งวันแหละแต่กลางวันมันจะร้อนหน่อย
ใช ใช่ เพราะว่ามันไม่ได้มีหลังคา
ครับ
มันจะมีหลังคาแค่ตรงแบบตรงบ้านเรากับบ้านแม่อะไรเงี้ย ตรงกลางมันก็จะเป็น outdoor อะไรเงี้ยนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนเราสองคนนะคะ
ใช่
ก็ขอฝาก FATFAT ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศ
ลานตุ้งๆของเรา
โอเคเจอกันเจอกัน
ครับ
ไป
เธอไปเล่นมาดิ